เหมาบริการภาครัฐออกไปนั้นเนี่ยกรรมาธิการต้องการปฏิเสธไม่คุ้มครองลูกจ้างตามสัญญาจ้างเหมาบริการของภาครัฐหรือไม่ เราต้องการปฏิเสธไม่คุ้มครองพวกเขาหรือไม่ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะแรงเราต้องการคำตอบ ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่เลยนะคะ ไม่ใช่เลย ในทางตรงข้ามกรรมาธิการได้พยายามอย่างถึงที่สุดที่จะคุ้มครองแล้ว แต่คราวนี้การตัดสินใจที่ผ่านมานั้นเกิดจากอะไร ข้อ1นะคะ ขอชี้แจงอย่างกระชับที่สุดนะคะ ข้อ1คือพรบ คุ้มครองแรงงานเนี่ยมีไว้สำหรับใช้บังคับกับภาคเอกชน แรกสุดคือเราไม่มีอำนาจที่จะไปก้าวก่ายการจ้างงานในภาครัฐนะคะ อยู่นอกหน้าที่ แต่เราก็ไม่ได้ละเลย ก็เลยพยายามที่จะศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็พบว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่มีประเภทการจ้างที่เรียกว่าการจ้างทำของตามสัญญาจ้างเหมาบริการเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเป็นประเภทการจ้างที่มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนก็คือจ้างการเป็นจ็อบจ็อบแล้วประเภทการจ้างแบบเนี้ย ก็มีประชาชนที่ต้องการจะเข้าไปสู่การทำงานแบบนี้ คือทำเป็นจ็อบจ็อบแล้วก็มีอิสระนะคะ มีอิสระจากผู้ว่าจ้างในเรื่องของการกำกับควบคุม คือวัดกันที่ปริมาณของงานที่ตกลงกัน ทำเสร็จก็คือเสร็จนะคะ อาจจะเป็นการล้างรถ การขับรถ การทำความสะอาดอะไรต่างๆ คนต้องการการจ้างแบบนี้อยู่ แล้วก็มีนายจ้างที่ต้องการจ้างประเภทนี้เช่นกัน เพื่อที่จะไม่ต้องผูกพันกันยาวนาน แรกสุด
ประเภทการจ้างแบบนี้ไม่ได้ผิด แต่ปัญหาเกิดจากการที่มีหน่วยงานภาครัฐไปใช้งานผิดประเภท
แล้วมันก็มีที่มาที่ไปนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เขาอยากจะไปใช้งานคนโดยที่ไม่มีสวัสดิการให้ แต่ที่มาที่ไปนั้นเกิดจากการที่ เวลายาวนานที่ผ่านมานะคะ เป็น 10-20 ปีเนี่ย ทางกพ.มีการปรับลดอัตรากำลังพลของภาครัฐทั้งหมด โดยเป็นการลดฮวบลงไปในระนาบเดียวกัน จึงทำให้หน่วยงานภาครัฐบางหน่วยงานเนี่ยเขายังมีความต้องการกำลังคนที่ต้องทำประจำตรงนั้นอยู่ แต่อัตรากำลังมันหายไปแล้ว ก็เลยเกิดการจ้างเหมาบริการขึ้น แล้วด้วยธรรมชาติของการทำงานที่มันต้องมาทำกันทุกวัน ทำเข้างานตามเวลาอะไรต่างๆ ก็เลยกลายเป็นว่าเสมือนเป็นการละเมิดคนอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นที่เข้ามารับสัญญาแบบนี้เขาก็จะเข้าใจสัญญามาตั้งแต่ต้นแต่ทำงานไปยาวนานแล้วก็ไม่มีสวัสดิการอะไรเลยตามสภาพของสัญญาจ้าง มันก็เลยเกิดเป็นปัญหาขึ้นมา เพราะฉะนั้นปัญหามันไม่ได้อยู่ ในพรบคุ้มครองแรงงาน หรืออยู่ที่ประเภทการจ้างด้วยซ้ำแต่ปัญหามันอยู่ที่การใช้งานผิดประเภทซึ่งไอ้ประเภทการจ้างแบบนี้เนี่ยนะคะมันอยู่ภายใต้พรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 ผู้รับผิดชอบก็คือกรมบัญชีกลาง ดังนั้นที่สุดแล้วเราก็ต้องมารับความจริงกันในกรรมาธิการว่าปัญหานี้มันอยู่ในอีกพรบหนึ่งและกรรมาธิการเราก็มีอำนาจจำกัดอยู่แค่การคุ้มครองแรงงานในภาคเอกชน ปัญหาเกิดตรงไหนก็ต้องแก้ตรงนั้นเราก็เลยพยายามภายใต้ เส้นที่มากที่สุดที่กรรมาธิการจะทำได้ก็คือใส่เข้าไปในข้อสังเกต ว่าประเทศเรามีแรงงานกลุ่มนี้อยู่นะ มีเป็นจำนวนมากด้วย แล้วปัญหามันเกิดจากการจัดการของภาครัฐที่ไปลดอัตรากำลังคนเสร็จแล้วก็ต้องมาจ้างคนมาใช้กันผิดประเภทดังนั้นก็เลยต้องไปแก้ที่พรบที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐรวมถึงระเบียบการใช้งานคนของแต่ละหน่วยงานด้วยซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องบูรณาการกันในหลายๆหน่วยงาน และเราก็ได้เขียนไว้ในข้อสังเกตแล้วก็จึงอยากขอให้ท่านสมาชิกได้กรุณาพิจารณาในข้อสังเกตที่เราใส่ไว้ด้วยนะคะโอเคเส้นทางของพรบนี้มันอาจจะจบหรือไม่จบในวันนี้เดี๋ยวท่านประธานคงจะชี้แจงแต่ว่าเบื้องต้นขอให้เข้าใจตรงกันว่ากรรมาธิการไม่ได้มีเจตนาที่จะปฏิเสธการคุ้มครองแรงงานที่รับสัญญาจ้างเหมาบริการกับภาครัฐอยู่แต่ภายใต้ขอบเขตของพรบคุ้มครองแรงงานเราทำได้ดีที่สุดเท่าที่เราทำแล้วในวันนี้หลังจากวันนี้อาจจะมีทางอื่นอีกหรือไม่ไม่ทราบนะคะแต่ขอให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะว่าประเด็นของเราคือปัญหาเกิดตรงไหนไปแก้ให้ถูกจุดเพื่อที่จะได้เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะไม่ใช่พอทำพอแค่ให้ผ่านวันนี้ไปแล้วปัญหาที่เป็นหลักก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับเหลือกรรมาธิการอีกท่านหนึ่งนะครับ ใช่ไหมครับท่านประธาน
ท่านเดียวครับผมเป็นผู้ชี้แจงเองครับ อ๋อโอเคให้ท่าน
สั้นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวประธานจะตัดสินใจเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมศาสวัสดิ์คุ้มคงครับในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยครับจริงๆขอ เสริมอย่างที่ท่านณัฐฐาเนี่ยครับท่านกรรมาธิการได้พูดนะครับว่าจริงๆแล้วเราก็มีความพยายามอย่างเต็มที่จะคุ้มครองแรงงานในทุกภาคส่วนนะครับซึ่งกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยดั้งเดิมมันก็ออกแบบมาเพื่อคุ้มครองระหว่างเอกชน แต่ว่าอย่างที่เราเห็นครับกฎหมายทุกอย่างเนี่ยมันมีสิ่งที่ว่าพลวัตของมันเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับมันมีการจ้างงานผิดประเภทแบบนี้อยู่ในราชการจริงๆครับที่ ปากบอกว่าจ้างเหมามาทำกิจการทำกิจกรรมลักษณะอะไรบางอย่างเช่นขับรถหรือทำงานเป็นจ็อบๆใช่ไหมครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันมีการใช้อำนาจบังคับบัญชาเกิดขึ้นแล้วพอสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเยอะมากๆเนี่ยเท่ากับว่าปัญหามันเป็นเรื่องของปัญหาของระบบเพราะมันเกิดขึ้นเยอะจริงๆครับเพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยมันจึงต้องถูกพัฒนาเพื่อให้ตามทันกับการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างที่ทันโลกเพิ่มขึ้นครับซึ่งมันก็ต้องกลับมาคุยกันครับว่า แล้วคนงานในภาครัฐไม่ว่าจะถูกจ้างลักษณะงานแบบไหนเนี่ย เป็นแรงงานหรือไม่ ซึ่งร่างของท่านวันวิภาครับคือร่างที่เรายืนยันครับว่ามันมีประสิทธิภาพเพราะคือการแก้ไขมาตรา 4 ให้ความคุ้มครองขยายไปสู่แรงงานภาครัฐทั้งหมด ดั้งเดิมเข้าใจครับว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานอาจจะตั้งขึ้นถูกร่างขึ้นมาในปี 2541 เพื่อคุ้มครองระหว่างเอกชน แต่ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนครับพลวัตของสังคมมันเปลี่ยนการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้ต่อสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องปกติที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้หรือสภาทั่วโลกทำกันครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า วันนี้ครับ ร่างกฎหมายที่เกิดขึ้นคือร่างมาตรา 4/1 ที่ขัดกับมาตรา 4 เนี่ยเป็นปัญหา ทางออกเดียวครับคือการกลับไปแก้ไขมาตรา 4 ขยายความคุ้มครองแรงงานทั้งหมด ให้ไปอยู่ในพรบคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ไม่ว่าจะเป็นแรงงานในภาคเอกชนหรือแรงงานในภาครัฐ เพื่อให้เกิดความคุ้มครองเกิดขึ้นให้ประเทศไทยครับมีมาตรฐานการจ้างแรงงานขั้นต่ำที่สุด คือถ้าหน่วยงานไหนมันจ้างดีกว่านี้ก็ทำกันไปครับแต่ถ้าอันไหนยังไม่ถึงเนี่ย ให้เอาหลักเกณฑ์ของพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยเป็นสิทธิ์ขั้นต่ำที่สุด ซึ่งผมคิดว่าเป็นทางออกที่จะคุ้มครองแรงงานในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือภาครัฐได้อย่างดีที่สุดครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวรสิทธิ์ เลียมประสิทธิ์ครับประธานกรรมาธิการครับ ท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ หลังจากได้ฟังการอภิปราย เราสามารถสรุป ประเด็นปัญหาออกมาได้2ข้อ ข้อที่1ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหา ว่าในการที่กรรมาธิการเอากลับไปแก้ไข สาเหตุอะไรทำไมเราถึงต้องตัดมาตรา3ออกทั้งมาตรา นะครับ ผมคิดว่าคนที่จะบอกเหตุผล และรู้สึกเจ็บปวดกับการตัดข้อนี้ออกไปมากที่สุด คือพวกเรา กรรมาธิการทุกท่านมีความตั้งใจครับ ที่จะทำให้กฎหมายฉบับนี้มีความสมบูรณ์มากที่สุด ออกไปดูแลพี่น้องประชาชนได้มากที่สุดแต่ในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีการทักท้วงว่ากฎหมายที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยในอนาคตมันจะสร้างปัญหาใหม่ และมีปัญหาในเชิงข้อกฎหมายในเชิงเทคนิคทางกฎหมายด้วยกันเอง เราก็ยืนคุยกันตรงนี้แหละครับ รวมไปถึงสมาชิก กรรมาธิการ ของพรรคท่านเองก็มาคุยกับผมตรงนี้ ว่าเอายังไงดีล่ะ จะใส่ไหมหรือจะตัด ผมก็บอกว่าผมไม่มีปัญหา หน้าที่ผมคือทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนแฮปปี้ที่สุดและดูแลคนได้มากที่สุด มันก็เลยเป็นที่มาว่าในการพิจารณา กรรมาธิการที่ผ่านมาท่านอย่าบอกว่ากรรมาธิการเสียงข้างมากเพราะว่าในการพิจารณากรรมาธิการทุกคนเห็นว่าให้ตัด เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนมีความเห็นแบบเดียวกันท่านอย่ามาโยนกันแบบนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมาโยนกัน นะครับเรื่องนี้ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ใช่เรื่องของการอยากหรือไม่อยากที่จะดูแลพี่น้องแรงงานแต่มันเป็นเรื่องเทคนิคเชิงข้อกฎหมายเท่านั้น อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งครับ ประเด็นที่สองต้องขอบคุณ ท่านคุณหมอชลน่าน ที่ได้ทักท้วงซึ่งเป็นประเด็นที่เราเองก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของหลักการของการรับร่าง เป็นเรื่องที่พวกเราไม่อยากไปแตะต้องครับ พวกเราไม่อยากจะเข้าไปแก้ไขมันเลยด้วยซ้ำ แต่ในเมื่อว่าทำยังไงล่ะ ให้กฎหมายฉบับนี้ มันออกมาได้ดีที่สุด ผมเองเป็นผู้นำเสนอเข้าไปแจ้งเข้าไปชี้แจงในวิปรัฐบาล ก็ได้รับคำแนะนำมาแบบนี้ว่าเป็นวิธีการแบบนี้ นะครับ ก็เลยทำตามมา แต่สุดท้ายไม่เป็นไรครับในเมื่อ ท่านมองว่าเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้มีความสวยงามมีความเรียบร้อยและเป็นไปตามครรลองการเขียนการทำกฎหมายให้มากที่สุด ผมในฐานะประธานกรรมาธิการในการแก้กฎหมายผมไม่ติดครับ หน้าที่ผมวันนี้มีอย่างเดียวคือทำให้กฎหมายฉบับนี้มีคุณภาพดูแลคนได้มากที่สุดและถูกต้องในรูปแบบการออกกฎหมายให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านบอกว่าถ้าทำมาแบบนี้ ไปไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาครับผมเองแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้คุยกับทางกรรมาธิการได้คุยกับท่านชลน่านได้คุยกับทางวิปฝ่ายค้าน ทุกฝ่ายก็มองว่าถ้าอย่างนั้น เอาไปปรับกันใหม่ดีไหม ซึ่งขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้แนะนำ นะครับไม่มีปัญหาผมในฐานะประธานกรรมาธิการ ยอมรับครับ และขอ ประธานนำร่างกลับไปพิจารณาปรับแก้ไขใหม่นะครับขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ท่านอดิศรเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพ กับผมนายอดิศรเพียงเกต บัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่น สภาแห่งนี้ เรามีรัฐธรรมนูญและมีข้อบังคับ จะปฏิบัติ จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจแต่ต้องปฏิบัติตามหลักการนั้น ผมเป็นผู้แทนมา จนปัจจุบันนี้ ถ้ากฎหมายใดที่มีหลักการ กฎหมายอื่นหรือว่ากรรมาธิการจะไปแตะหลักการจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ท่านประธานกรรมาธิการขออนุญาตเมื่อกี้ผมฟังกับหูผมเนี่ย ท่านไปแตะหลักการแล้ว แสดงว่าการพิจารณากฎหมายของท่านเนี่ยไม่เป็นไปตามข้อบังคับและรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ว่าจะทำให้ถูกใจ มันถูกใจไม่ได้ครับเพราะว่าหลักการ ในวาระที่หนึ่งเราทำมาอย่างนั้นต้องเป็นไปตามนั้น ไม่ใช่ถูกใจใครทั้งสิ้นแต่ต้องเป็นไปตามข้อบังคับครับ ผมเคยลุกขึ้นมาติงเมื่อครั้งที่แล้ว กฎหมายฉบับนี้ไม่มีกี่มาตรา อ้าววันนี้ก็จะถอนไปอีก ผมว่า ดำเนินการต่อไปแล้วลงมติไม่รับหลักการให้มันในวาระสามเลยแล้วก็ค่อยไปเสนอกฎหมายที่สมบูรณ์แบบเข้ามาใหม่ดีไหมครับ ผมเห็นเจตนาที่จะเข้าไปครอบคลุมลูกจ้างในส่วนราชการ นั่นก็เป็นความมุ่งหวังความปรารถนาซึ่งมันไม่เป็นไปตามหลักการที่เราเสนอมาครั้งแรก ถ้ายืนหยัดตามนี้นะครับผมว่าอย่าเอาข้างเข้าถูแล้วครับเดี๋ยวมันจะไหม้ นะครับ ถอนออกไปแล้วไปพิจารณาให้มันละเอียดรอบคอบ ผมฟังมีอยู่ 5-6 มาตราเนี่ยเอาชักเข้าเดี๋ยววันนี้ชักออกเดี๋ยวจะออกชักเข้าผมมีกฎหมายอื่นที่รอการพิจารณาอีกมากมายแล้วครับไม่ใช่มาฟังกฎหมายฉบับนี้เพียงฉบับเดียวหลายสัปดาห์แล้วครับ
เชิญท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวรสิทธิ์ เลียงประสิทธิ์ครับประธานกรรมาธิการครับ ต้องขอบคุณนะครับท่านสมาชิก ที่ได้แสดงความเป็นห่วงเป็นใย นะครับผมเองในฐานะประธานกรรมาธิการนะครับวันนี้ ถ้ากฎหมายนี้โดนถอดออกไปหรือยกเลิกออกไป ผมไม่ใช่คนที่เดือดร้อน แต่คนที่เดือดร้อนก็คือคนที่เขานั่งรอกฎหมายฉบับนี้ออกไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะให้ผมมาเริ่มกระบวนการใหม่ ผมไม่ติดผมทำได้หมดครับ แต่พี่น้องประชาชนเขาพร้อมรอหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ผมแค่อยากจะให้กฎหมายฉบับนี้ได้ออกไปใช้ออกไปบังคับออกไปช่วยพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุด จุดมุ่งหมายมีเท่านั้นครับ ใจเรื่องจะชักเข้าชักออกหรือว่าจะใช้สีข้างจะใช้อะไรถูอันนี้ผมไม่สนใจ ไม่สนใจครับเพราะว่าผมยึด พี่น้องประชาชนเป็นหลักไม่ใช่ตัวเองขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับผมอดิศร มิเกตไม่ได้มาท้าคารมนะครับแต่ ไอ้ข้อบังคับ124วรรค3นี่ต้องไม่ขัดกับหลักการแห่งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม มีอยู่แค่นี้แหละครับเราไม่ต้องมาเถียงกันข้อบังคับเป็นกฎหมายที่เราจะต้องปฏิบัติ ทำให้มันถูกต้องนะครับเพราะสภาแห่งนี้เราต้องอาศัยเสียงทุกพรรคการเมือง ผมเคารพในคุ้มครองแรงงาน ผมก็เคยอยู่กรรมาธิการแรงงานและ เกี่ยวข้องกับวงการแรงงานมาพอสมควร อยากให้กฎหมายออกไปไม่มีที่ตำหนิครับ ก็ให้กำลังใจกรรมาธิการทุกท่าน ที่พยายามที่จะหาทางออกแต่หลักการมันค้ำคอ ข้อบังคับ124วรรค3มันค้ำคอเราอยู่ครับท่านประธานครับ
ครับ ท่านธีรชัย ท่านกรรมาธิการเขาก็ขอเอาไปปรับปรุงแล้วนะนิดเดียวนะนิดเดียวเขาจะเอาไปปรับปรุงแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวครับท่านประธานครับขอเล็กน้อยครับไม่มีอะไรครับไม่มีประเด็นมากนะครับนิดเดียวครับ
ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมธีรชัยพันธุมาศนะครับผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครนะครับขออนุญาตท่านนิดนึงครับเมื่อสักครู่ผมเป็นคนหนึ่งที่เข้าร่วมเจรจาด้วยผมเชื่อว่าการเจรจานั้นลงด้วยดีก็คือท่านประธานและกรรมาธิการรับที่จะไป แก้ไขและมีช่องทางที่จะทำกฎหมายฉบับนี้ให้ออกมาดีและคุ้มครองผู้ลูกจ้างรัฐและลูกจ้างเหมารางภาครัฐให้ดีขึ้นมามุมอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่ผมเชื่อว่าถ้าเริ่มต้นจากเจตนาดีของท่านประธานและกรรมาธิการนะครับแล้วก็ไปทำกันดีๆผมเชื่อว่าจะหาออกมุมได้นะครับและมุมที่สำคัญที่เรียนก็คือว่าคุ้มครองมนุษย์นะครับอยู่ในกฎหมายคุ้มครองแรงงานได้หรือไม่การที่จะไปแก้ในส่วนของพรบจัดซื้อจัดจ้างที่ทำให้เป็นธรรมกับมนุษย์อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ควรเป็นอาจจะเป็นรูปแบบใหม่อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราก็มาทำกันในกรรมาธิการใหม่นะครับผมเชื่อว่าน่าจบด้วยดีนะครับ
ครับ ด้วยประธานกรรมาธิการนะครับได้ขอ นำรายงานนะครับ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินะครับ กลับไปปรับปรุงนะครับซึ่งข้อบังคับข้อ 61 กำหนดให้การ ถอนญัตติ ที่ประชุมนะครับที่สั่งบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมจะกระทำการได้ก็ต่อเมื่อได้รับการยินยอมจากที่ประชุมนะครับ ดังนั้นเขาขอเอากลับไปปรับปรุงนะครับ มีสมาชิกท่านใดเป็นเห็นเป็นอย่างอื่นอยู่ไหมครับ ไม่มีท่านใดขัดข้องนะครับ ให้เขาเอาไปปรับปรุงแล้วก็ค่อยนำมาเสนอใหม่นะครับ ถ้าไม่